สี มีแต่เสียง เสียงธรรมชาติ เสียงไก่ขัน เสียงนกร้องค่ะ ถ้าอยู่ในกรุงอยู่ในเมืองก็เราก็จะได้เห็นแสงสีเสียงแล้วก็รถลาวิ่งไปมา แต่ที่นี่ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นสบายค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง เสียงนกกระเหว่า แต่เราไม่มีแสงสีแค่นั้นเองค่ะ ต้องรอให้พระจันทร์โผล่ขึ้น เอ้ย พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาตอนเช้าค่ะ ฉันตามหาคนหนึ่งในล้านนั้น ขอให้สุขสมหวังนะคะ เลสลี่จาง นี่แหละค่ะ ความแตกต่าง ของการที่ว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับบ้านเกิดของเรา ตื่นเช้ามาเราก็จะได้เจอกับธรรมชาติ ได้ยินเสียงไก่ขัน ได้ยินเสียงนกร้อง ก่อนที่พระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมาตอนเช้า ให้แสงสว่างกับเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกๆเช้าค่ะ มีเสียงเขียดบ้างค่ะ ได้ยินเสียงกบเขียด แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในกล้องหรือเปล่า ในโลกโซเชียล ใช่ค่ะ เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วค่ะ เสียงนกกาเหว่าค่ะ เสียงเพราะมาก ตอนเช้าๆ เสียงนกกาเหว่าดังเพราะมาก นานๆจะมีรถวิ่งผ่านสักคันหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนอยู่ในกรุงนะคะ ฉันมาทำหน้าที่แล้วนะ ขอลาก่อน ขอให้โชคดีนะคะ สุขสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ เริ่มสว่างแล้ว เห็นต้นไม้ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วง แต่ยังไม่เห็นต้นข้าว ขอบคุณเลสลี่จางมากๆค่ะ เพื่อนที่แสนดีขอบคุณมากๆค่ะ